วิธีประกอบรถสกูตเตอร์ไฟฟ้า รหัส แปดเก้าหนึ่งแปด มีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ มีหนึ่งสว่านไร้สายหรือไขควง น็อตเบอร์สิบเอ้ยกุญแจเบอร์สิบสอง หรือบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ อุปกรณ์รถมีดังนี้มีกุญแจ กุญแจสำรอง แล้วก็รีโมทสัญญาณกันขโมย ป้ายทะเบียน ชุดสายไฟ ชุดน็อต ที่ชาร์จ พนักพิง ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้ใช้บล็อกเบอร์สิบสองนะครับ ขันนะครับ ขันให้แน่นนะครับ เพื่อล็อก ลักษณะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ คอนะครับ ใส่ชุดแฮนด์นะครับ ลักษณะนี้นะครับ กดเข้าไปให้จำนะครับ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมขันให้แน่นเลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ตั้งให้ตรงนะครับ แล้วขันให้แน่น ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตั้งเบรกหน้านะครับ ให้คลายน็อตออกก่อนนะครับ ออกสองตัวเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะนี้นะครับ ให้ให้สวมเข้าไปในนี้นะครับ จากนั้นใช้น็อตตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปนะครับ แล้วใช้น็อตตัวนี้นะครับขัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่พนักพิงด้านหลังนะครับ น็อตนะครับสองตัว ใส่ลักษณะนี้นะครับ แล้วขันน็อตให้แน่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ป้ายทะเบียนนะครับ ใช้น็อตเบอร์สิบนะครับ แล้วขันน็อตให้แน่นนะครับ จากนั้นใส่ป้ายทะเบียนด้านหน้านะครับ เหมือนกันนะครับทำทำเหมือนด้านหลังนะครับ ขันน็อตให้แน่น ขั้นตอนต่อไปนะครับ เชื่อมสายไฟนะครับ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ ให้คลายน็อตแล้วก็ดึงอันนี้ออกนะครับ มันจะมีสายสามเส้นนะครับ เส้นเล็กสองเส้น เส้นกลางหนึ่งเส้นนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ลักษณะนี้นะครับ สายสั้นนะครับ แล้วก็สายสั้นอีกเส้นหนึ่งครับ แล้วก็สายยาวนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นต่อพ่วงครับ ลักษณะนี้นะครับใส่ดำก่อนนะครับ อ่ามันจะมีการ spark นะครับ spark ไม่ต้องตกใจนะครับ spark แค่ spark ลักษณะนี้นะครับ นะครับลักษณะ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ลองรถนะครับ ลักษณะนี้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบตนะครับแบตเต็ม ครับเราก็ลองบิดดูนะครับ